ค่ะ พี่น้องคะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวจ้า ตำบักหุ่งค่ะ ตำบักหุ่งต้มหอย หอยเชอรี่น้อยๆจ้า ใหญ่ก็มีค่ะ ผักกับกับผักเกษตร ผักกระถินบ้านเฮาค่ะ ยอดอ่อนๆค่ะ มีฮอดผักกะแยงเด้อพี่น้อง ผักกะแยงก็กินกับตำบักหุ่งจวดเลยค่ะ ผักก้านจองค่ะ มา มาพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อ
สมุนไพรทั้งนั้น
จ้า เป็นยาสมุนไพรเลยนี่ นี่สมุนไพรบ้านเฮานี่ อวยเลือดอวยหยางได้สำบาย ตำบักหุ่งแซ่บๆค่ะพี่น้อง มา ต้มหอยค่ะ ต้มแซ่บค่ะ ผักกับพี่น้อง ผักเกษตรบ้านเฮาอ่อนๆ กุ้มลงไป ผักกะแยง ผักกะแยงบ้านเฮาค่ะ กินดิบๆนี่แซ่บคักค่ะ มาค่ะพี่น้อง หอม หอมผักกะแยงพี่น้อง หอมคัก หอมกับหน่วย หอยกับหน่วยใหญ่ๆค่ะ มาค่ะพี่น้อง นี่นะ มาค่ะ มาค่ะ โอ้ยครับ กินเลยค่ะ